ครับน้องชายสวัสดีครับน้องชาย
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
อาชีพเท่าไหร่ครับครั้งแรก
50,000ครับ
50,000นะครับผม ศอกนั้นโดนไหมครับผม
โดนครับ
โดนนะครับผม
เต็ม เขามีอาการเนี่ยครับลูกชา
ถ้าไม่พลาดเกิดไม่นับนี่น่าจะมาดักทางเราเลยนะเกมการชก
ก็น่าจะเบียดเบียดแล้วน่าจะชูใครก็ได้
การลูกนั้น
ครับใช่ครับ
ตอนที่ยังไม่ได้รับเราก็ยังมั่นใจไหมว่าเราน่าจะเป็นฝ่ายได้รับ
ก็ ถามว่าใจก็มั่นใจครับแต่ว่าติดตรงหนีไปนิดนึง
มันยังไม่มั่นใจเท่าไหร่มันยังไม่
ก็ไม่ค่อยมั่นใจครับ
แต่ว่าหลังจากที่ได้นับทำให้เราชกง่ายขึ้นเลย
อันนั้น ง่ายเลยครับ
เออแล้วคู่ชกเรามาเป็นไงบ้างครับ
อ๋อมาดีครับมาดีครับอาวุธหนักครับหนักแรงมากครับ
อืม
ตอนที่สับศอกพี่เขาหล่นลงไปนี่เห็นเราชูมือเลย
ก็มั่นใจเลยครับลูกนั้นครับ
มัน มั่นใจเลยนะ เป็นไงไฟนี้พอใจผลงานไหมน้อง
ก็ พอใจอยู่ครับแต่ว่าเจอใหญ่เกิน
อืม
ไม่ไหว
น้ำหนักที่ดีที่สุดของเราเราบีบได้ต่ำสุดเท่าไหร่
89ครับ
แต่ว่าไฟต์นี้
ตามสุด 18ครับ
122
นี่122ครับ
เป็นเพราะอะไรถึงปล่อยมาใหญ่ขนาดนี้ครับ
ไม่รู้เหมือนกันครับก็เขาก็โปรโมเตอร์ให้ต่อยก็หน่อย
อืม ทีมงานเนาะ
คู่ชกไม่ค่อยมีเนี่ยเพราะว่ามันก็หายากเลยครับ
อืม
ผมก็ต้องเข้าใจครับก็ต้องต่อย
เออถ้าเกิดมีรายการโปรโมเตอร์เห็นว่าเหมาะสมเราก็
ครับมีรายการต่อยมวยนะครับ ครับ
อืม
น้อง ชนะมากี่ไฟต์เนี่ย
4 ไฟต์ติดแล้วครับ
ไฟนี้ไฟหน้านี่คิดว่า มีใครที่อยากเจอไหมน้อง
แล้วแต่โปรโมเตอร์ครับ
ที่มีรายการโปรแกรมพระจันทร์ฉายแล้ว
ก็เห็นตอนนั้นมั่นไว้แต่ว่าก็ไม่ได้ต่อยนะครับ
ไม่กันมาแล้วนะ
ครับใช่ครับไม่มีครับ ใหญ่เกินครับ122ครับ
แล้วบีบต่ำสุดร้อยเท่าไหร่บีบ
18ครับ
118 ใหญ่สุด
ถ้าป้องกันแชมป์18ได้ครับแต่ว่าต่อยปกติก็19 20ได้
อืม
ไม่เกิน120
ถ้าเกิดหลังจากนี้มันก็ใหญ่ไปนะถ้าเกินจากนี้ไป
ไม่ไหวใหญ่เกินครับแต่ว่าถ้าปล่อยเวทก็ต้องดูด้วยว่าเขาชกต่อยใคร
อืม
ก็ต้องดูด้วยครับ
จังหวะที่โดนหมัดมันเป็นไงมีวูบมีวาบไหม
ไม่มีครับแต่ว่าเจ็บขาเชียร์ เจ็บขา
จังหวะนั้นคู่ชกเราบอกว่าไอ้โดนอะโดนแต่ว่าเขาไม่ได้มึนแต่ว่าเป็นจังหวะที่เขายืนไม่ดีเองทำให้โชคไม่เข้าข้างเขา
ไม่แน่ใจน่า จะมึนนะครับก็มีอาการอยู่ครับ
อืม เราก็มั่นใจนะว่าถ้าเกิดได้สองนั้นเราก็คือมั่นใจเลย
ใช่ครับใช่ครับ
ทำให้เราชกสบายขึ้นเลย
ครับ
วันนี้ก็อาชีพ50,000ใช่ไหม
ครับ
อยากฝากอะไรถึงแฟนๆบ้างครับ
ก็ขอบคุณ อาจารย์สุรัตน์เสียงหล่อแล้วก็พี่เปิ้ลพี่เล็กแล้วก็พี่หลวงครับก็ขอบคุณนะครับที่ทำให้ผมมีวันนี้ครับ
ครับผมไปพี่หลวงเลยครับ
พี่หลวง
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
วันนี้วางแผนวางเกมให้น้องมันเป็นยังไงบ้างครับพี่หลวงวันนี้
ก็เราก็ไม่ปะทะอยู่แล้วนะครับ เพราะว่าใหญ่ จริงๆ ถ้าวันนี้ถ้าน้ำหนักสวยๆแล้วคือ121 22เนี่ยสวยเลยแต่นี้พอ122 23มันใหญ่ถึงผมพูดมาตลอดว่าใหญ่
ใหญ่แล้วเตะไม่ออก
ก็คือพี่หลวงก็วางเกมวางแผนก็คือไม่ให้แลก
คือต้องชกทรงนี้แล้วคู่ชกเขาดูแข็งแรง แล้วน้องเจ็บขาตั้งแต่ยกหนึ่ง
อืม อืม
ซึ่งผมก็บอกต้องสู้นะ แล้วยกสี่ผมดูว่าเราออกอาวุธได้เยอะแต่อาจจะน้ำหนักอาจจะ
อืม อืม
ลูกหนักลูกแรงอาจจะเป็นรองเขาและราคาก็อยู่ตรงข้ามตลอด
ตอนที่เซียนมวยตะโกนบีบหนีอย่างเดียวอยู่ตอนนั้นพี่หลวงรู้สึกไงบ้าง
ก็ไม่ได้กดดันครับ ผมชกตามเกมว่า3ยกชกแบบไหน
อืม อืม
ยก1ยก2ชกแบบไหน ยก3ชกแบบไหน แล้วก็ยก4ชกแบบไหนเพราะยก4คือเราบอกชิงดำไปลอง2-1เราก็บอกขยันออกนะแล้วก็ไม่รู้ว่าคือศอกเนี่ยเราตั้งใจมาแต่วันนี้ไม่ได้ฟันเลยแล้วก็เป็นฟันจังหวะเดียวก็คือลูกที่หล่นไป
ทีเดียวได้ผลเลย
ก็ทำให้เปลี่ยนเกมไปเลย
ครับผม
วันนี้โดยรวมก็พอใจผลงานของลูกศิษย์
ก็พอใจครับเพราะว่าอย่างที่ผมบอกคือบางคนนะครับผมเป็นคนทำมวยแล้ว เราเป็นคนเขาเรียกอะไรอะมองเป็นกีฬา บางคนบอกเฮ้ยทำไมชกทรงหนีผมถามว่า ตัวเล็กกับตัวใหญ่คุณต้องนึกภาพ
แรงปะทะ
แบกน้ำหนักเขา2 โล 3 โลเงี้ยมันก็ต้องใช้ IQ
เราก็ต้องวางเกมวางแผนด้วย
นะครับเพราะว่ามวยเป็นศาสตร์นะครับถ้าเราไปปะทะเขาเราก็เสร็จตั้งแต่ยก3เราก็เสร็จแล้ว
ก็คือวันนี้ก็
ครับผม
ชื่นชมน้องทำใน
ชื่นชมครับชื่นชมในหัวใจนักสู้เพราะว่าเราบอกว่ายก1ชกแบบไหนยก2แบบไหนแล้วตลอดการชกก็ทั้งอาจารย์สุรัตน์ทั้งเปิ้ลมาคอและทุกคนคือเราตามกันบ้านมาตลอดอยู่แล้วครับตามกันบ้านมา
ทำ วันนี้ก็ทำสำเร็จพี่หลวงฝากถึงแฟนๆที่ติดตามเชียร์หน่อย
ก็ฝากถึง FC ค่ายมวยเดชรัตน์อ.อัจฉริยะและศิษย์เพชรลุกันนะครับก็ฝากติดตามน้องๆนะครับก็แพ้ชนะไม่รู้สู้แน่นะครับก็ขอบคุณทุกคนนะครับขอบคุณครับ
ครับผม
ในส่วนของไฟหน้าเนี่ยถ้าสมมติว่าน้ำหนักเรื่องของน้ำหนักนี่
คือถามว่าจริงๆเราเป็นคนทำมวยเราก็อยากจะต่อยในน้ำหนักที่เราพอใจแต่ทีนี้มันก็ทำให้โปรโมเตอร์เขาทำงานลำบากทีนี้เราก็ต้องให้เครดิตคนจัด
เสาเอกต่อยน้ำหนักเท่าไหร่ดี อ่า
ให้เครดิตโปรโมเตอร์เขา
เห็นเหมาะสมก็คือเราชกหมด
คือเราชกหมดนะครับเราชกหมดเราเป็นนักมวยถ้าเราเลือกชกน้ำหนัก118ใครก็ได้ในประเทศนี้ถูกไหมครับมันก็ไม่ได้ชกอีก
ไม่ได้ชกอีก
ก็ไม่ได้ชกอีกทีนี้เราก็ดูว่า บางทีมันก็มีข้อจำกัดนะครับว่าเอ้ย120ต่อยกับตัวนี้ทำไม120ต่อยกับตัวนี้ไม่ได้ทำไม118ต่อยกับตัวนี้เพราะมวยแต่ละตัวมันคนละทรงคนละสไตล์อาวุธลูกหนักลูกแรงอะไรอย่างเงี้ย
เราก็ดูความเหมาะสมด้วยนะ
ใช่ครับใช่ใช่ใช่
ครับก็ขอแสดงความยินดีกับเสาเอกแล้วก็พี่หลวงด้วยนะวันนี้นะ
ครับผมครับขอบคุณครับขอบคุณครับขอบคุณครับ
ก็ถือว่าประสบความสำเร็จอีกไฟต์หนึ่งนะ